สวัสดีค่ะ อาการของหนูวันที่2นะคะ อาการของหนูวันที่2นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันที่2นะคะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นกับเปลี่ยนให้ผู้นั้นผู้นี้อุ้มแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฟีย เพิ่นบ่สำบายตัว หนูไม่สบายตัว หนูก็จะอ้อนนิดหน่อย หนูก็จะอ้อนๆนะเอ้หน่อย มาเต้น โอ้ย หนูจะเต้น มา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 เย้ ฮัดฮัดนายอยู่นี่แหละนายอยู่นี่ เอานั่งนั่ง ดูตรงนู้นโอ้โห ให้อุ้มยางซะนี่พี่น้องให้อุ้มยาง เที่ยวขึ้นข้างล่างกับข้างเทิงอยู่นี่แหละ ลองพาลงไปข้างล่างก็อย่าขึ้นข้างเทิงข้างเทิงก็อย่าลงข้างล่าง <laughs> โอ้ยจะกั้นอยู่
สรุปกระทะเอาได้แล้วแม่นบ่
แต่แล้วได้ว่าถามหาอันนั้นน่ะนะ
อ๋อรู้สึกว่าพี่เอกมันนี้
เออบอก
คืองามแท้
อันนี้นั่นไม่มันไม่ค่อยห่อนนะเลยถามหาอันนั้น
มันไม่สิเป็นมองกลางมองยางแล้ว
น้ำตาลเข้ามาเอาของแป๊บเดียว
อยากเล่นด้วยลูกเหรอ
น้ำตาลห้ามเล่นกันหนู หนู มันอยากเล่นน้ำที่น้ำตาลมีน้ำอ้อยย่ามเห็นก็อยากเล่นน้ำเขา เอานอน รีบไปค่ะ เอาอุ้ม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 พี่น้องเป็นที่ละอึบ อุ้มอุ้มโอ้อึดอึดตึม กำลังจะกินหมูกระทะกันนะคะ กะสิซับเปลี่ยนกันกินแล้วล่ะพี่น้อง ไหนไหนไหนไปดูไหนคะไปดูรูปหนูรูปยายเทพ ยายเทพช่วยหนูเด้อหนูป่วยมือเดียวนึงเด้อ กินหมูกระทะที่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้พี่น้อง คุณ พอว่าขี่รถเล่นอยู่บนบ้านนี้ สลับซับเปลี่ยนกันกินค่ะ ตอนนี้ก็กินจะเสร็จแล้วนะคะ ก็สิเอาน้องขึ้นบ้านเสร็จตัวนอนแล้วล่ะพี่น้อง ที่มอไซค์เล่นไหนอยู่นอน แต่ว่าหาวแล้วล่ะก็ต้องสินอนแล้วล่ะค่ะจักหน่อยนี่ <laughs> อยู่หน้าบ้านนะคะ โต๊ะที่จัดใหม่นะคะ โต๊ะจัดใหม่พี่น้อง อยู่หน้าบ้านอากาศดีๆนะคะโล่งๆ อากาศปลอดโปร่งนะพาน้องมาอยู่ข้างล่างสิได้หายไวๆพี่น้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกความเป็นห่วงเป็นใยให้น้องนาริตะนะคะ ทุกความห่วงใยเลย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ